คือถ้าสมมติว่าคุณ TikTok I love you อ่ะเขาไม่ได้ว่าอะไรกับการที่จะเห็นเด็กนานๆอ่ะ เราก็อยากจะไลฟ์จดจ่อแต่ลูกให้ดูนะ แต่ว่า มันแบบเป็นเรื่องยาก
เย็นนี้เย็นนี้ไอ้วะเขาที่ใส่เย็นนี้
ตอนนี้เข้ามาดูคลิปเด็กๆทุกวันไม่งั้นนอนไม่หลับค่ะคุณหมออิง ขอบคุณนะคะคุณหมอไปทะเลด้วยนะคะที่จันทร์ ไม่เคยพาเด็กไปเที่ยวจันทร์เลยเนอะ
จันทบุรีเหรอคะ
เออ บายบาย อ๋ออยากไปเนี่ยตรังอะที่เขามีอะไรนะ ชายหาดอะไร ชายหาดอะไรที่มันติดแบบสวยระดับโลกอะ กระดานเหรอ ตั้งแต่มันเป็นเกาะนี่ใช่ไหมเกาะกระดาน แต่ถ้าเป็นเกาะก็ค่อนข้างจะท้อแล้วเพราะว่า กลัวเด็กๆนั่งเรือ มันมีสอนทำทรงผมมามีหน่อยขี้เกียจแกะอ่ะมันทำแบบอยู่ตัวแล้ว <laughs> มันรวบกันไปแล้วมันไม่เหมือนเดิม ช่วงวันจันทร์อังคารพุธหนูจะว่างหน่อยอ๋อน้องแกงส้ม มีลูกแฝดคู่แรกตอนอายุเท่าไหร่ อายุ40
เห็นมีมะม่วงด้วยที่ตลาดอ่ะว่าจะซื้อลืมเลย เขียวเหวย
ตอนนี้ท้องอยู่ค่ะย้อนดูคลิปพี่ทีตอนเด็กๆทุกวันเลยชอบพี่ทีมากพี่ทีตอนเด็กๆนางน่ารักเนาะ มีงานวันไหนไหมคะตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ พี่ฟ้าเป็นพี่เลี้ยงเต็มตัวหรือเป็นแม่บ้านด้วยก็เหมือนทุกคนก็ช่วยๆกันน่ะมีอะไรก็ช่วยๆกันแต่ว่าพี่ฟ้าก็จะหนักไปทางดูเด็กซะเยอะ พี่นุ้ยก็จะหนักไปทางงานบ้านซะเยอะ แต่สุดท้ายแล้วก็ช่วยๆกัน
ไอ้ผงมาม่าเธอไว้ไหนเนี่ย
น้องแฝดเลิกใช้จุกหลอกหรือยังคะยังค่ะ
มันเป็นถุงไม่ได้นะถุง
ทรงผมงานล่าสุดเหมาะกับพิธีมากค่ะอ๋อ ป้าเดือนทำให้ มันมีบอกวิธีแก้กรรมหน่อย <laughs> นี่ ฉันเป็นอะไรเนี่ย บอกวิธีแก้กรรมเหรอ โอ๊ย ฉันก็ไม่ใช่ผู้รู้ขนาดนั้น ไปหาหมอดูไหม จริงถ้าสมมติเป็นออยนะแล้วออยรู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ดีเลยออยก็จะทำบุญ ก็ไม่รู้หรอกว่าแบบว่ามันจะช่วยกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ จะทำบุญแล้วก็จะแค่นึกเนี่ยในใจว่าแบบ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอะไรเงี้ยให้กับแบบเจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ย
ไม่ปล่อยเลยนะไม่ปล่อยเลยนะ
หรือเปล่าว่าหรือฟ้า
ไอ้วะ
อยากให้มีออยมีเบบีไปเรื่อยๆโอ้โห สงสารพุงฉันเถอะ น้องๆสร้างจินตนาการ พี่บีมยังเล่นละครไหมยังเล่นค่ะแต่ว่า ยังไม่มีบทที่แบบว่า อยากเล่น อยากมีพี่ฟ้าเป็นของตัวเองจังค่ะ อายา <laughs> หัวเราะตลก มันมีออยแนะนำหน่อยค่ะอยากมีน้องอายุ44มีได้ไหม มีได้ แต่ที่เธอยังมีมดลูกอยู่ มีได้ แต่ว่า44ถ้าไม่เคยเก็บไข่ไว้เลยนะก็ ต้องลองไปหาหมอดูอะว่า มันยังมีไข่ให้เหลือเก็บไหมซึ่ง มันคงมีแหละ แต่ว่าจำนวนเท่าไหร่แล้วมันจะสมบูรณ์แค่ไหนอ่ะมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าให้รีบนะคะไปปรึกษาคุณหมอ ถ้าต้องการจะไปคุณหมอเดียวกับออย ก็สามารถติดต่อไปได้ที่NICIVF นะคะอยู่ตรงพระราม 3นะคะ คุณหมอมอน จุกหลอกควรเลิกตอนกี่เดือนคะ เลิกกี่เดือนก็ได้ยิ่งเร็วก็คงยิ่งดีแหละถ้าถามคุณหมอนะจริงๆคุณหมอเขาก็ไม่แนะนำให้ใช้หรอกแต่สำหรับส่วนตัวออยก็ไม่ได้รีบ เฮ้ยอัญญามันน่ารัก เป็นไรอ่ะวิ่งไล่จับ
อยู่ไหนคะ
อยู่ไหนฮะอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
อยู่นี่เปล่าคะ
เดี๋ยวหลบหลบ
อัญญาไปไหน อ๋อเขาตามหาพี่ฟ้าอยู่
ตามเร็ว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  เออ เอา หนีไปหมอบเร็ว ไปแอบก่อนไปแอบเร็ว
ยำยำ
เอาพี่ฟ้าหายค่ะพี่ฟ้าหายค่ะ
เป็นอะไรคะ อ๋อหาไม่เจอแล้วหงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้ว
อายามาหามามีมา ยามาหามามีมาลูกมา โอ้โหน่าสงสารร้องไห้จะหน้าบูบี้เลย โอ้มาหามามีมามามีมามีอยู่นี่อายาหามามีมา โอ้ พี่ฟ้าวิ่งหนีเหรอ พี่ฟ้าวิ่งหนีเหรอ นี่มาอยู่กับมามีตรงนี้ดีกว่าดูนี่
โอ้พี่ฟ้ามา
อุ้ย
แต่อันยาบะ
ออยให้ทีพีเลิกตอน3 ขวบ
อะไร
เรื่องอะไร
จุกหลอก
อ๋อ
แต่สำหรับคุณเมื่อกี้นะอายุ44ถ้าอยากมีลูกก็รีบไปปรึกษาคุณหมอนะคะจะได้เก็บไข่ หรือว่าถ้าแบบแต่งงานแล้วก็พาคุณสามีไปด้วยเลยนะจะได้แบบ ผสมเป็นตัวอ่อนไปเลยจ้ะให้มันจบเรื่อง
อ๋ออยากให้ลูกวิ่งหนี
แก้วฮะ
มนุษย์ซื้อกางเกงช้างมากันเพียบเลยเหรอ
พี่กระบูสิ โอ้ย
ฮะ
เอาอะไรอะลูก
เอ้ย
ตอนนี้มีอายุเท่าไหร่ละคะ
ไม่รู้ซื้อของใคร
ขอแทนได้ค่ะ45ค่ะ
แล้วพ่อ
เออไหนวะ
อยากแอบ
ไม่เอาเดี๋ยวจะลดความอ้วนแล้ว
พ่อ
มีหลักในการเลือกโรงเรียนให้ลูกยังไงบ้าง
ลดความอ้วนแล้ว
อันที่หนึ่งเลยก็คือเดินทาง
พ่อพ่อ
ไม่ลำบาก
ไม่ลำบากกระเป๋าตังค์
R
แล้วก็
B
เป็นโรงเรียนที่แบบ
C
คือมันไอเรื่องของสังคมมันเป็นแล้วแต่จริตของพ่อแม่นะ
เอ๊ะนี่ต้องเก็บไว้เท่าไหร่นะ
ค่าอะไร
ไม่ในกระเป๋าอะ
800
จริงเหรอ
ก็ที่เราให้ไว้ไงแบงค์ใหม่
C
มันไม่ใหม่นะ
จริตก็ความในความหมายก็คือบางคนน่ะก็จะชอบแบบโซเชียลจ๋าใช่ไหมก็จะชอบสังคมคุณแม่ที่แบบว่าส่งลูกเสร็จปุ๊บนั่งเมาท์มอยกันไปกินข้าว hang out กันรอรับลูกกลับบ้านแบบว่า มีแบบว่าปีนึงต้องไปแบบสกีกันทุกปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฝั่งบ้านเราก็จะเป็นบ้านแบบว่า slow life นิดนึงเราก็จะชอบอะไรที่แบบว่า ไม่วุ่นวาย ซึ่งโรงเรียนของลูกๆเราเนี่ยก็คือเหมาะมาก <laughs> กับความแบบว่าไม่วุ่นวายผู้ปกครองน่ารัก ก็น่ารักทุกโรงเรียนแหละแต่ว่าอันนี้ก็คือเข้ากับตัวเรา แล้วก็กิจกรรมโรงเรียนไม่เยอะจนเกินไป <laughs> ให้เวลาพ่อแม่แบบมีเวลาทำงานอะไรเงี้ย แต่ที่สำคัญก็คือเดินทางแหละแล้วก็เรื่องของค่าเทอม ที่แบบเราไหว
พี่บีมไปไหนคะมีคนถาม
ใครพี่ๆไปโรงเรียนจ้า พี่บีมอยู่นี่ข้างหลังนี่
พ่อพ่อพ่อ พี่บีมไปไหนคะ กำลังแอบตังค์ไง อ๋อ ซ่อนเงินอยู่
ซ่อนตังค์ เอารถไปทำไงก็เลย
พิธีกล้าลงสระตอนไหน หมูนานแล้วนะ
ตังค์ที่
เพลินๆเขาก็ลงตั้งแต่แบบ 2-3 ขวบอะไรเงี้ยก็ลงอะไร
นับตังค์
ได้จากพวงมาลัยที่ไปคอนเสิร์ต
ปลื้มปิ่มมาก
มันมีไลฟ์นานอย่างนานแล้ว พี่ทีน้องพีเริ่มพูดตอนกี่ขวบ
พวงมาลัยอ่ะอย่าใส่สีเขียวนะใส่สีเขียวแล้วมันดูไม่สวย
ยังไม่ 2 ขวบก็พูดแล้วเนาะ
เกือบสองนะหนูจำได้ เพราะมัน
ตั้งแต่ขวบกว่าเนอะก็เริ่มเป็นคำๆแล้วอะ ใช่ไหมขวบกว่า
ใช่
พี่ทีกับน้องพีก็เริ่มพูดละ
ลูกสาวพูดช้ากว่าลูกชายเยอะ
ก็ที่บอกกินด้วยได้ไหมอันนั้นก็ น่าจะขวบกว่าๆ2 ขวบอะไรอย่างเงี้ย อะไรคะขึ้นมาไหมลูกง่ำ
หิว หิว
ขี้มูก
หิว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จะดูดขี้มูก
เอาไปจิ้มจมูกแล้วมาให้หม่ามีกิน
ไม่ก็จะไปดูดขี้มูกไง ไม่เยอะหรอก
อยู่ไหน
อยู่ไหนหล่นแล้วค่ะนี่ไงคะนี่ไงคะนี่คะ
มันมีเป็นหวัง
สองสาวนอนกลางวันนอนนี่ใกล้จะนอนแล้วนะ
ยังเที่ยงครึ่ง
เที่ยงแล้วให้กินนมก่อนไหมอ๋อเดี๋ยวขึ้นไปกินข้างบน
ประมาณเดี๋ยวนี้ให้นอนประมาณเที่ยงครึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเขาตื่นเร็วไง น้องแฝดหญิงไม่ค่อยซนหรือคะอยากเห็นน้องนับเลขตอนโดนเกาะทำโทษโอ้โห
อ๋อโดนรอบแรก
ยังไงถึงอยากให้หลานฉันโดนทำโทษ
คือสมัยทีพีอ่ะเขาโดนนับเลขเพราะว่าเขาหยุ่มกันไงมันกัดกัน มันตีกัน
นั้นกัดกันรายวันอยู่นะ
แต่ว่าสองคนนี้ไม่ค่อยแล้วก็
อันนั้นที่ทำโทษเพราะว่าเล่นติดจุเอียด้วย
เล่นตีจูเอียะคว่ำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ลูกรักกันเนาะ
ลูกรัก ลูกรักติจุเอียเนาะ
ลูกรักของตีจูเอียะตีจูเอียะกู
สะอาดทุกวัน
<laughs> ลุกหนีไม่ทันเลยใช่สะอาดทุกวันเช็ดทุกวัน
อยู่จุเอียท้อเลยอ่ะ
เจ้าหนีอ่ะไปดูกัน
<laughs> วางน้ำปุ๊บท่านยังไม่ทันจะกินเลยคว่ำแล้ว มีออยฝากขายตอนอายุเท่าไหร่คะตอนนี้คิดจะทำแต่กลัวอายุเยอะ
เริ่มได้ทุกอย่าง
ไม่ต้องกลัวค่ะไปอัลตราซาวด์ก่อนแล้วเราก็จะรู้เองว่าคุ้มไหมที่เราจะกระตุ้นแล้วเก็บ
ทั้งคู่อ่ะ
หมายถึงว่าซนแบบ ก็ทีพีไง
ไปดูก่อนได้เลยค่ะแล้วก็ปรึกษาคุณหมอเลยหรือว่าเราอาจจะลองกระตุ้นแล้วก็เก็บมาสักหนึ่งครั้งดูว่า
หนังเหนียว
คุณภาพไข่เราเป็นยังไงอย่างเงี้ยเพราะบางทีอัลตราซาวด์มันไม่รู้คุณภาพไข่หรอกมันจะรู้แค่ขนาด
ใช่ไง
มันต้องกระตุ้นก่อนแล้วก็เก็บออกมามันถึงจะพอรู้ว่าคุณภาพเป็นยังไงแล้วก็รวมถึงการตรวจเลือด
อ๋อ
ไม่งั้นก็ไปตรวจเลือดก่อนก็ได้กับอัลตราซาวด์เขาก็จะรู้ว่าฮอร์โมนเราแบบว่าMH จำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว HFFM อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเท่าไหร่มันสูงมันต่ำอะไรเงี้ย มีเคล็ดลับยังไงให้เด็กๆพูดภาษาอังกฤษก่อนเข้าโรงเรียนดูการ์ตูนไง ดูอยู่ดูบ้านแดงไง แต่ว่าก็เลือกให้เขานะก็จะเลือกแบบว่า Pinkfong Color ABC Shape อะไรอย่างเงี้ยเรื่องของรูปทรงเรื่องของสีเพราะว่าเด็กอนุบาลเวลาเขาจะเข้าโรงเรียนเขาก็จะสอบประมาณนี้แหละสีรูปทรง
แกะออก
แล้วก็
มันแข็งเหรอ
ดูการ์ตูนที่ก็พูดชัดๆอ่ะ
เจาะไม่ค่อยลงเลยเว้ย
อย่าเพิ่งให้ดูการ์ตูนที่เป็นแบบ
เมื่อวานฉันก็ไม่เจาะแกะเอา
ที่เด็กโตเขาดูกันอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมกลับมาดู ABC นะเพราะว่าอันนั้นมันจะสนุกกว่า
อันนี้ ถือว่าแบบซีดีนะ
เราต้องให้เขาดูพวกแบบที่มันเป็นสาระไปก่อนพวกแบบเรื่องส
ไม่ธรรมดา เออ แสดงว่าเขาเปลี่ยนีต้องโดนร้องเรียนปะ
เรื่อง รูปทรงเรื่อง ABC เรื่องนับเลขอะไรเงี้ยให้เขาดูอันนี้ไปก่อน เอาตั้งแต่ตอนนี้เขายังเลือกเองไม่ได้เพราะตอนนี้ไอวาอัญญาก็เลือกแล้วนะอันนี้ไม่เอาอันนี้เอาอะไรเงี้ย
มีคนบอกว่า ถ้าน้องไม่มีดั้งสามารถบีบคึงๆนิดหน่อยได้ไหมคะ
บีบ ได้คึงได้แต่ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่เวลาเธอดึงอ่ะมันต้องไม่ใช่ไปดึงอย่างนี้นะไม่ขึ้นนะ
หรือว่าห้ามเลย ไม่ น้องอายุเท่าไหร่แต่ก็ได้ตลอดก็ได้
จับลงไปนะเธอจะเจอกระดูกตรงจมูกเขาอ่ะ ซึ่งเด็กอ่ะมันจะจับแล้วมันจะไม่มันจะยังไม่เป็นสันขึ้นมาหรอกมันจะเหมือนแบบเป็นแค่แอ่งแอ่นนิดนึงอ่ะ ก็ให้แบบค่อยๆลูดอย่างเงี้ย ขึ้นมา
ดิ้งโด่งดิ้งโด่ง
แต่ต้องใช้น้ำหนักหน่อยนะไม่ใช่แบบแค่อย่างนี้อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะ
มีช่วงหนึ่งพีพีก็ดึงเองนะ
แต่ถามว่ามันขึ้นจริงไหมอันเนี้ยไม่รู้
ดิ้งโด่ง
ลิ้นโด่งเหรอ
แต่เราก็โตมากับการที่ ผู้ใหญ่ก็ทำอย่างนี้ให้ไงคลี่หูดัดขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่มันก็ไม่ได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้ยังเชื่อได้ ไม่ได้แบบ
ไม่ดูเวอร์อะ
เออไม่ดูด้วยความเดือดร้อนหรือว่ามันไม่นั่น
แต่ดัดขาเอาไม่แนะนำนะ เพราะว่าเด็กอะโตตั้งตอนเกิดมาเขาจะขาโก่งใช่ไหม
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็อยู่ในท้องแม่เขาจะขดตัวแล้วขาเขาจะโก่ง แต่ก่อนอะผู้ใหญ่เขาจะจับดัดขาซึ่งออยรู้สึกว่าขาออยอะมันกลายเป็นอย่างนี้นิดนึงอะคือมันเยอะเกินไป
บางคนก็ไม่โกง อ๋อเยอะเกินไป
มันเหมือนแบบแทนที่มันจะตรงอะตรงนี้
มันต้องพอดีพอดีอะ
มันเข้าไปหน่อยนึงอะไรเงี้ย
เยอะไปไม่ดี
ก็ทำพอดีทำแค่2-3 เดือนแค่นั้นอ่ะ
คือแค่แบบว่าจับมา คือสมัยก่อนผู้ใหญ่เขาจะดัดเลยเนาะแต่เนี้ยออยคิดว่า
เขาจะบิดให้มันเต็มที่ใช่ ใช่สมัยก่อนเขาจะแบบนี้
ให้แค่เอามาชนกันแล้วก็นวดๆนิดนึง
อืม
เอาให้ที่แม่สบายใจว่าฉันได้ทำแล้วแต่จริงๆสุดท้ายแล้วเขาก็ตรงเองทีพีอ่ะ ออยก็ทำนะเพราะว่าช่วงนั้นเราก็คือ
ใช่
องค์ความรู้เราได้มาแบบนั้นก็ทำช่วงแรกๆอะไรเงี้ยแต่พอคุณหมอบอกว่าไม่ต้องดัดค่ะตอนแรกก็ยังคิดว่าไม่ดัดจริงหรอวะมันโก่งมากเลยนะอย่างน้องพีอย่างเงี้ยตอนที่เขา 2 ขวบอ่ะ
อ๋อต้องมีโกง
ตอนแรก
ขามันยังเป็ดๆอยู่เลยเนาะมันยังเดินเป็ดๆอยู่เลย เด็กๆเวลาเขาเดินอ่ะขาเขาจะเป็ดๆเพราะหมอเขาบอกว่าเหมือนกับกระดูกเขามันยังไม่ได้แข็งแรงมากเขาต้องใช้วิธีการเดินที่มันเป็ดๆนิดนึงในการแบบ balance ตัวเองอะไรเงี้ย
ของเก่าๆก็เชื่อได้บ้าง
ต้องอย่าง
เด็กๆเลิกโปโกะตอนไหน พิธีนี้เลิกได้ตั้งแต่เข้าโรงเรียนเลยอ่ะ3 ขวบกว่าๆเพราะว่าเราให้เข้าโรงเรียนตอน 3ขวบกว่าเนาะ
น้อง1 ขวบไม่ทานข้าวเลยค่ะแนะนำหน่อย
ส่วนน้องพีตอนนี้ก็เลิกได้แล้วนะแต่ว่าเวลานอนก็ยังมีให้ใส่บ้างอะไรเงี้ยเผื่อกันเหนียว
ทางนี้เขาบอกว่าน้อง น้อง1 ขวบไม่ทานข้าวเลยค่ะทำไงดีคะทางนี้ก็คิดละทางนี้ก็ไม่ค่อยจะกิน
แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะมันไม่ใช่เรื่องน่าตกใจ
จริงๆหาอะไรที่เขาสนใจให้เขาเล่นอย่างเงี้ยได้ไหม
ถ้าตามคุณหมอก็คือเราต้องให้เขากินเป็นมื้อ ที่เขาไม่ทานข้าวเพราะว่าระหว่างวันอ่ะเขากินขนมปังกินขนมกินนมกินน้ำผลไม้กินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอถึงมื้ออาหารเขาอ่ะมันก็ไม่หิวไงเข้าใจไหมเหมือนเราเสิร์ฟทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วเด็กก็จะรู้สึกว่าฉันไม่กินอันนี้เดี๋ยวฉันก็ได้กินขนม นึกออกปะแต่ตอน TP เราไม่มีขนมเลยไงเข้าใจไหมมันมีแค่อาหารแล้วก็คือมื้อนมแค่นั้นเอง
มีขนมปังเฉย
ขนมปังก็คือเป็นมื้อแบบหลังกินข้าวแล้วถึงกินขนมปังนิดนึงไง
แต่ตอนนี้มันเหมือนมัน
แต่คือตอนนี้คือแบบ
มีพี่ไงพี่เขากินเสร็จเขาก็เดิน
กระจายคือ กรอบที่ฉันเคยวางเอาไว้
เดินอ้อยน้อง
มันไม่เหลือแล้ว
เออจริงไม่แต่ก็แบบ แต่ทำยังไงก็ได้บางทีอาจจะแบบนั่งรถแล้วป้อนข้าวเขาอะไรเงี้ยอาจจะต้อง
แต่จริงๆอะไม่ควรนะ
มันจะติด
ทำไปเถอะ
ไม่เอาอย่าไปเชื่อพี่ปุ๊กให้มันเอาไว้เลี้ยงหลานมันเองอย่ามายุ่งกับลูกคนอื่น เดินป้อนอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ เอาว่านั่งเนี่ยก็ดีกว่านั่งไงก็ดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเวลาเราเอาเขาไปกินข้าวข้างนอกอ่ะ มันจะได้ไม่เดินไปเดินมาไงพอเด็กมันไม่สามารถที่จะนั่งอยู่กับที่ได้นานๆอ่ะ
ไม่ ถ้าไปข้างนอกเขาก็จะรู้จริงพวกนี้จะรู้
ไม่รู้ต้องเปิดการ์ตูนให้ดูรู้อะไร
โอ้เด็กสมัยนี้อ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นเพราะผู้ใหญ่นั่นแหละที่ขี้เกียจจริงๆเด็กมันไม่ดีเพราะผู้ใหญ่มันขี้เกียจดูแลมันจะเอาตัวเองก่อนมันอยากจะสบายไงมันก็เปิดจอให้ลูกดูเนี่ยออยก็ยอมรับว่าออยก็เป็นเพียงแต่ว่าพอเขาโตขึ้นอ่ะพอมันคุยกันรู้เรื่องแล้วออยก็จะบอกเขาว่าห้ามดู หรือว่าอย่างน้อยก็คือกินข้าวเสร็จก่อนแล้วลองจังหวะที่ผู้ใหญ่ยังแบบนั่งเมาท์มอยกันอยู่อ่ะอันนี้ดู
แต่ลูกฝรั่งแม่งเจ๋งจริง
ก็เพราะว่าเขาอะให้นั่งกินไง
เขาเป็นเวลาใช่เขาเป็นเวลา
คือเด็กฝรั่งอะเขาให้นั่งกินเองมาตั้งแต่เด็ก
กินแบบ แต่มันก็วัฒนธรรมใครวัฒนธรรมมันเนาะ
มันไม่ใช่วัฒนธรรมคือเด็กไทยเขาเลี้ยงอย่างนี้ก็มีเว้ยแล้วมันทำให้เด็กฝรั่งอะเวลาพ่อแม่ backpack ไปไหนอะมันไปง่ายเพราะว่าลูกมันเลี้ยงง่ายเพราะเขาอะเลี้ยงมาอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กคือให้ช่วยเหลือตัวเองมันไม่เหมือนเด็กบ้านเราที่แบบว่า
ไม่ได้นะ
กระเตงกันไปกระเตงกันมาทุกอย่างแล้วเวลาเราจะพาเขาไปไหนทีนึงเราก็จะรู้สึกเหนื่อยมากเพราะฉันต้องกระเตงมันเพราะว่าเราเลี้ยงแบบนั้นเองไง
อันนี้ก็ทำไม่ได้นะอันนี้ก็ทำไม่ได้ไม่ได้นะลูกอันนี้ก็ไม่ได้ ต่างคนต่างไม่ได้
ออยก็ยังแนะนำว่าให้นั่งกินมันจะร้องไห้ออกมายังไงอะสมมตินะอันนี้คือที่คุณหมอบอกนะถ้าป้อนแล้วร้องไห้ไม่ไหวจะออกนะ เราก็พูดกับเขาเลยว่าไม่กินแล้วนะคะอิ่มแล้วใช่ไหม แกะออกไม่กิน
แต่ถ้าไม่เกิดว่าไม่ฟังคุณหมอนะคะก็ทำไปเลยค่ะถ้าลูกเราจะกินก็คือกิน ทำไปเถอะทุกอย่างถ้าลูกเรากินเราก็สบายใจ
ลูกใครลูกมันแล้วกัน
ทุกวันนี้พูดกับลูกรู้เรื่องไหม
ฮะใครโอ้ยรู้เรื่องใส่มุ้งใส่น้ำเนี่ยพูดรู้เรื่องมาก
แล้วแต่นะคะแล้วแต่จะหยิบไปใช้นะคะก็คือคิดว่าฝั่งนู้นดีอ่ะก็ไปติดตามเขา ฉันรู้สึกว่าวิธีการเลี้ยงลูกฉันนะมันพังพินาศเพราะบีอย่างเงี้ยมาช่วยเลี้ยงอ่ะ
ปัง ปังหมดเลย นี่ป้าเอ็มมาเมื่อวานไอโบกลับมา ใครให้ไอ้นี่กินบอกไม่ให้กูเลยป้าเอ็มไอ้ขาไก่
ขากงขาไก่อะไรอย่างเงี้ยคือ ออยอ่ะ ไม่ชอบให้ลูกกินขนมแต่ว่าบางอย่างอ่ะ ก็อนุโลมได้อย่างเช่นสมมติเป็นเวเฟอร์รส
ปกติปกติ
ครีมรสสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยโอเคกินได้ หรือว่าแครกเกอร์ที่เป็นแบบ original ที่มันไม่ได้มีรสชาติมากอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นแค่เกลือนิดหน่อยอะไรเงี้ยโอเคอนุโลมอะไรเงี้ยแต่หลังๆก็เริ่มมีขาไก่แล้วขาไก่เดี๋ยวนี้สมัยก่อนที่พี่ทีกับน้องพี่เขาถือขาไก่อันนั้นอ่ะเอารู้สึกว่าโอเคมันยังดูเป็นขนมปัง แบบ original อยู่โอเครสชาติมันอาจจะแบบว่าแซ่บขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ทุกวันนี้คือขาไก่อบที่มันเป็นเม็ดสีส้มๆนึกออกปะมันเกินขาไก่ไปแล้วมันกลายเป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปนึกออกไหมเหมือนเราไปเอากึ่งสำเร็จรูปมาบดกินคือเอาอย่างนั้นนะเอาไม่อยากให้ลูกกินแต่ว่า
อ๋ออ๋อ อ๋อ เออใช่ใช่
มันก็จะมีแบบหลุดรอดมาที่บ้านใช่ไหมแล้วเด็กก็กินไงแล้วคือนางก็แซ่บมากอร่อยสุดๆ
ลองลองมาลองชิมกัน
ใส่รองเท้าจัดกระดูกได้ค่ะใช่โรงพยาบาลรับตัด ที่สมิติเวชก็มีใช่คือคุณหมอเขาก็จะรอสักประมาณแบบ 3-4 ขวบอะถ้าลูกเรายังขาแบบ เบี้ยวอยู่เงี้ยอันเนี้ยเขาก็จะเริ่มพิจารณาแล้วว่า ต้องใส่รองเท้าจัดกระดูกหรือเปล่าแล้วก็รองเท้าเด็กนะเด็กๆเล็กๆก็อย่าให้ใส่รองเท้าแตะเขาให้ใส่รองเท้าคัชชูมันก็จะช่วย support เรื่องข้อเท้าอะไรเงี้ยนะ
รองเท้าผ้าใบ
คัชชูกับผ้าใบอะเหมือนกันแบบสวมเข้าไปไง
อ๋อเหรออ๋อ ของอะไรคะของอะไรคะของเรา
ไม่ใช่ฉันภูมิใจ
คุ้นคุ้น
เนี่ยฉันเลี้ยงลูกยากเพราะเนี่ยเลยเนี่ยคนนี้เลยส่วนหนึ่งเลยเนี่ย
คุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้น
19มีโอกาสขึ้นไหมคะ
เธอมีคนก็ชมว่าฉันกับนโบเลี้ยงเด็กดีมาก
ไม่มีดั้งเลย
ใครนะ
เธอจะทำอย่างนี้สิมันไม่ดีนะ
คือเรื่องความรักความเอาใจใส่อะฉันไม่เถียง แต่เรื่องทฤษฎีเล็กๆน้อยๆอะโอ๊ยฉันปวดหัวจริง
คนชอบคน
ฉันอยากให้ลูกฉันทำแบบนี้อีป้าก็จะบอกโอ๊ยไม่ต้องหรอกดูซิใส่ลูกใส่น้ำนี่โตขึ้นมาดีนี่
ใช่ ใช่ไม่ต้องหรอก เออใช่ไง
เพราะอะไรรู้ไหมใส่ลูกใส่น้ำ
คนที่เขาเลี้ยงเด็กแบบ จะพูดว่ากระเลวกระลาดก็เกินไปเนอะเธอก็ไม่ได้เลี้ยงลูกกระเลวกระลาด
ทำไม
ไม่ถึงขนาดนั้น
ใส่ลูกใส่น้ำถึงดีรู้ไหม
มันดีด้วยตัวมันเอง
ด้วยตัว มันเอง
ฉันบอกว่าพี่ปุ๊กพูดเพราะๆหน่อย เดี๋ยวลูกมันได้ยินโอ๊ยไม่เห็นเป็นไรเลยใส่ลูกใส่น้ำก็ไม่เห็นจะพูดคำหยาบเลย
ใช่ไม่เห็นพูดคำหยาบเหมือนฉันเลย
มันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่แม่เป็นแบบนี้แล้วลูกจะเป็นแบบนั้น
เอ๊ะไปไปเอามา ฉันถูกทำร้ายฉันถูกทำร้าย
ไปเปิดไลฟ์เลยลงจอ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ด้วยได้ไหมคะ
ไปลงอีกแย่ไปลงอีกแล้วก็มาไอ้นี่กันเลย battle
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
มีคนบอกว่าแรงมากมี
เนี่ยแหละเห็นไหมเธอ
ตัวจริง
เออเธอพวกเธอดราม่ากันเนี่ย
พี่การนาฬิกาคาซิโอ
เธออย่าพยายามดราม่า
อ่ะแคปแจ๊บไปแจ๊บไปแจ๊บไป
มันเป็น ของมันคลาสสิกว่าไงลูก อยู่ไหนอะ กินน้ำก่อนได้ไหมล่ะ
เริ่มให้น้องดูจอตอนไหน
โอ้โห
อย่าให้พูด ทฤษฎีทุกอย่างมันจะพังพินาศหมดไม่เอาอย่าทำตาม
ไม่แต่ ก็ไม่มีอะไรแค่ถ้าแบบปกติเนาะก็จะแค่ช่วงอาบน้ำ แค่นั้นเอง
มันปกติของเรามันไม่ปกติของคนอื่นนะป้า
อุ้ยแต่คนอื่นเขาดูเยอะกว่าเรานะออย ระหว่างวันเขาก็ดูนะ แต่เราไม่ได้
อ่าไม่รอเหรอ
ฟังมีออยคุยสนุกดี แต่อย่าตัดไปลงนะคลิปสั้นเนี่ยไม่เอานะ
คลิปที่เรา
<laughs> เดี๋ยวรถทัวร์มันจะขบวนใหญ่มาลงฉัน
คลิปที่เราจะ
เอ้านี่คนยังดูฉันอยู่ 5,000 นะป้า
อ๋อเหรอ คลิปที่เราจะหยุมหัวกันก็อย่าไปลงนะคะ เห็นไหมเราก็คุยกันอย่างนี้แหละทุกคนไม่มีอะไร
เสียงเด็กงอแงเสียงเด็กงอแงมีความสุขมากค่ะ
เราก็หยุมหัวรักกันแบบนี้แหละทุกคน
แชร์เรื่องดูจอหน่อย ลูกฉันจะขึ้นนอนแล้วเหรอ
แชร์เรื่องดูจอ
เดี๋ยวเดินไปส่งเด็กก่อน โอ้ดูสิดูมันกรีด
โห ป้ารู้ทำไมมันไอ้นี่วะ
เดินไปส่งลูกนิดนึง
ไอ้วารอแบบนี้ก่อนอุ้ย
พี่วาขึ้นห้องแล้วเหรอ คะ
bye bye ก่อน bye bye แบบนี้ก่อน
อายาเดี๋ยวหันมาหามามีก่อน อายา
อัญญาหันไป bye bye แบบนี้ก่อน
พี่วาวา bye bye ค่ะ
บายบายค่ะ
จุบด้วย
ส่งจุ๊บด้วย
โอ้
อ๋อเจ็บหัวโป๊กใช่ไหมเมื่อกี้
อ่ะมามีเดินไปด้วยมีเดินไปด้วยมา
ไหนนะโบดูสิ
อ่ะไม่เป็นไรนี่มามีถือให้อัญญาเดิน
น้าโบถือให้
โอ้ยอ่ะ
โอ้ยระวัง
มามีถือให้ก็ไม่เอาอ่ะจะให้นโบถือ ทำไมกลัวมามีขโมยกินนมอ่ะ
ไม่ได้
อยู่มันดีเรื่องมาก
พี่ฟ้าทำก่อน
พี่ฟ้าทำก่อนนะพี่ฟ้าจะอะไรนะพี่ฟ้าจะอะไร
พี่ฟ้า
อัญญานะตอนกลางวันนะมันก็จะไม่เอาใครเลยเอานะโบแต่ถ้าตอนกลางคืนนะ มันก็ไม่เอาใครเลยมันจะเอาป้านุช เมื่อกี้พี่ฟ้าจะไปถือคนนมจับมันเดินมันไม่เอานะมันต้องให้นะโบนะ ดูความเยอะแยะของเขา
แต่ถ้าไปแบบก็ได้ กลางวันกลางวันไม่เอาคนดูนะ
ทำไมน้องนอนข้างบนเพราะว่าเดี๋ยวไปรับพี่มาปุ๊บพี่ไงเสียงดังแล้วน้องก็ตื่นไงก็เลยให้นอนข้างบนนอนข้างบนมันจะเงียบสงบกว่า บรรยากาศดี <laughs> เหมาะกับการพักผ่อน
เนี่ยมนุษย์เนี่ย
น้องๆนอนรวมกันหรือยังยังค่ะยังแยกอยู่เพราะมันมีรู้สึกว่า คือการที่ไปนอนรวมกัน6 คนน่ะมันแบบห้องมันจะดูแบบอึดอัดน่ะ แล้วก็
ไอ้ชอบมาไง ไอ้ลูกผีฟักทองอ่ะนะ
ยังรู้สึกว่าแบบเราจะเอาคอกน้องไปวางอยู่ริม
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
ตรงนั้นมันก็ไกล ไม่รู้จะจัดยังไงยังคิดไม่ตกก็เลยแบบ
ของลูกไก่ทำให้หน่อยนะ
ปล่อยฟรีๆไปก่อน
ไอคอน
นอนกลางวันนานไหมประมาณ 2-3 ชั่วโมงงง พี่ทีพีเรียนปออะไรอนุบาล2ค่ะกำลังจะขึ้นอนุบาล3แล้ว มามีตื่นกี่โมงทำไมพลังเยอะมามีตื่นตี 5
ขำมาก ขอบคุณให้ เอาลืมว่าจะอยู่
เพื่อนเหรอ
เอออันนี้ก็
พี่อ้อยผอมลงไหม มันอาจจะเป็นเพราะ TikTok เขาใช้ฟิลเตอร์นะมันเลยดูผอม
หลายคนอยู่ของท่าน เมื่อวานเราเพิ่งไปหาพระสังฆราชมา
รู้จัก recap นางงามไหม
แล้วอะ พระสังฆราชเราอะอายุ90กว่าแล้วเหรอ
อะไร ไม่รู้
เนี่ยเพื่อนเพื่อนไอ้ก๊อฟเมื่อวานเนี่ยไปเขาสนิทกับพระสังฆราช อยู่แล้วก็ได้
พี่เขาเป็นอิสลามนะ
ไอ้เพื่อนนี่เพื่อนเขา
อ๋อ
บอกท่าน90กว่าแต่หลงเริ่มหลงหลงแล้วเขาบอกพูดแบบเหมือนพูดไปแล้วนะสักพักหนึ่งพูดกลับมาใหม่
อ๋ออุ้ยธรรมดาแค่นี้ก็เก่งแล้ว
แล้วไง นางก็ต้องนั่งฟัง
มามีอ้อยใช้ครีมอะไรคะ อย่าให้ฉันวกเข้าขายของนะ ฉันใช้ชูกะ ผลิตภัณฑ์ของมามีเองนะคะ ชูกะไทยแลนด์นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเสรุงนะคะ บ้านเขียวนะคะ ชูกะ_ไทยแลนด์นะคะ พ่อไปไหนพ่อไปไหนอะ ไปวิ่งละมั้ง
น่าจะวิ่งแล้วล่ะ
มามีเสริมจมูกไหมคะ เสริมค่ะ
ฮะ อีบ้า
<laughs> ปั๊มนมถึงกี่เดือนคะ ตอนสองสาว1 ปีค่ะ
ไปโกหกเขาทำไม เสริมจมูกเหรอ
เสริมจมูก <laughs> เสริมจมูกหมอคนนี้ดีมากเลยนะ ธรรมชาติดูดิ เนี่ย แล้วออยบอกเขาว่าขอปลายหยดน้ำเนี่ยก็ได้ประมาณนี้ แบบขอธรรมชาติ
แล้วตบไม่หลุดเลยนะถ้ามีเรื่อง
หักได้หักได้หักได้ แต่ว่าไม่อยากให้หัก เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บ ปั๊มนมมาละกี่รอบ สมัยตอนยังปั๊มอยู่กับปั๊มวันละ6รอบ ขอทริคที่ทำให้สองสาวพูดเก่งหน่อยค่ะ
อือ
ไอวานี่กว่าจะพูดนี่2 ขวบเหมือนกันนะ
อืม คิดเลยเหรอมันอาจจะเป็นจังหวะโบ๊ะก็ได้
ไม่หรอก เด็กเขาจะพูดก็พูด
ใช่
เด็กที่ไม่พูดก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่พูดนะ เดี๋ยวพอถึงจังหวะนางพูดนะนางก็จะพูดไม่หยุดเลยนะ ถึงตอนนั้นจะบอกว่า โอ๊ยเงียบหน่อยอย่างเงี้ย
เหมือนน้องพีไง
เหมือนไอวาตอนนี้มันพูดนะ
น้องพีหนักกว่า
พูดกระปิดกระปอยพูดทั้งวันอยู่บนรถก็คือร้องเพลงร้องไปเรื่อยตั้งแต่บ้านจนถึงที่ขึ้นรถปุ๊บร้องเพลง <laughs> ไม่หยุดเลย
น้องพีหนักกว่าค่ะทุกคนถ้าไปดูนะ
น้องพียิ่งตอนเขาเกิดนะเขาจะนอนลอยๆ แต่พอนางพูดได้เป็นไงล่ะ
นางบัวพิกุลดอกพิกุลร่วงออกจากปากเลยจริงๆน้องพีอ่ะ
จะมีเต้าแฝดอีกคู่ไม่มีแล้วค่ะ ถ้าโบ๊ะบาจะมีอีกก็คือแค่1เพราะว่าเหลือน้องเอลซ่าแค่1
ฉันจะไลฟ์ขายหมูทอดฉันแล้ว
เชิญจ้ะ ลูก4คนคนไหนติดมามีมากสุด ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอัญญาเนาะ อัญญามันชอบเดินมาหา
ไอวาก็หาเธอ
หรอ
ทั้งคู่แหละ
<laughs> มีคนไม่น่าเชื่อค่ะ เรื่องจมูกสวยมาก ขอบคุณค่ะ
ต้องมีคนเชื่อเชื่อสิ
มามีฝากขอบคุณป้าปุ๊กให้ด้วยนะคะที่แชร์ร้านไอ้บวย BKK ให้หนู
อ๋อเหรอน้องอะไรอ่ะ
คุณปียาวดี
อ๋อ
ตั้งแต่มีน้องดูอัญญาทุกวันเลยค่ะแม่ออยอยากให้น้องหน้าเหมือนอัญญา
จริงเหรอ น้องแค่หมดอะไร
เอาให้สวยกว่าเอาให้สวยกว่าเลย
ไม่หรอกแต่โตมาเดี๋ยวเขาก็สวย
อ่ะไหนเราถึงคอมเมนต์ไหนกันแล้ว คิดจะมีเพิ่มไหมไม่มีค่ะ ดูเด็กๆมาตั้งแต่เกิดรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ดูยิ้มตามเก็บไปฝันว่าได้อุ้มบ่อยมากๆคุณอรวรรณนะคะ
เออแล้วถ้าเปิดร้านแล้วไปเรียนกันหมด ตอนเช้าๆเราทำอะไรกันดีอะ
อืม นั่นน่ะสิ
เปิดร้านดีมะเปิดร้านกันดีมะเออเนาะทุกคน
ฉันก็จะมีเวลาเนอะฉันทำอะไรดีอ่ะฉันไลฟ์ขายของดีไหมตอนลูกไม่อยู่อ่ะ
เออเปิดร้านกันดีมะ ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเนาะ
เออ แชร์เรื่องดูจอหน่อยค่ะ
แล้วก็ โอ้โหแล้วให้ป้านุชทำก๋วยเตี๋ยวคลุกเอย
ทำไมบ้านเงียบลูกสาวขึ้นไปนอนละ
แล้ว
MUT วีนามงไหมไม่รู้เลยอ่ะปีนี้ใครลงบ้างอ่ะคือรู้แค่ว่าวีนาซิงใช่ไหมวีนาซิง แต่ว่าเจสซี่ลงไหม
มิสแกนอะเหรอหรืออะไร
MUT สิ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเจสซี่ลงก็แอบเชียร์เจสซี่นะ ชอบส่วนตัวใช่ไหมเขาชื่อเจสซี่ใช่ไหม
เหรอ
ที่แบบ The Face นะ The Face Thailand นะเจสซี่ใช่ป่ะ
อ๋อ อุ๊ยมีคนมาดูฉันหนึ่งคนแล้วว่ะ เซ